ทุเรียนก่อนอันดับแรก ชาบูน้ำตกเนื้อโคขุนน่ากินมากโซนซีฟู้ดย่างกุ้งกันอย่างนี้เลยเลือกน้ำจิ้มไม่ถูกเลยอะ น้ำจิ้มอันนี้แซ่บมากชามที่3เจอพี่คนนึงบอกว่าพี่เขากินชามที่5
มาผิดบุฟเฟ่ต์หรือเปล่าครับสองคนนี้
เนื้อมาอย่างนี้เลย อันนี้ฝั่งทางไหนไม่รู้นะส่วนไหนของกรุงเทพไม่รู้เห็นวิวแบบกว้างมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ปออยู่ที่ตึกใบหยกวันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็บุฟเฟ่ทะเลยกชั้นปีที่แล้วอ่ะเราได้มากินติดใจทุเรียนที่นี่คุณภาพดีมากไม่รู้ว่าปีนี้คุณภาพดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเราซื้อบัตรมาในราคา 1,190 บาททานได้90 นาทีไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
เชิญค่ะสองท่านเชิญ
ค่ะ ค่ะ หอมทุเรียนมาก
ลูกค้าเป็นโต๊ะเบอร์5นะคะเวลาทาน6:10
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะเอากรอบนอกนุ่มใน2ที่ค่ะ ขอบคุณค่ะจะมีให้ชิมก่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ซื้อกลับบ้านได้กิโลละ 1,050 บาท
ซื้อกลับบ้านได้
ซื้อกลับบ้านได้ติดใจ <laughs> ไม่รีรอทุเรียนก่อนอันดับแรก ที่ผ่านี่คืออยากเห็นข้างในก่อนนะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆอยากจะยกกัดไปเลยอ่ะ อุ้ยเม็ดเล็กเม็ดเล็กมาก
อืม
ทุเรียนดีเหมือนเดิม
ทุเรียนนี่แช่ตู้เย็นไว้นะ
เย็นน้อยหนึ่งมันแบบพอดีกินอ่ะ
พอดีกินอ่ะ
<laughs> พูดเหมือนกันเลยพอดีกินอ่ะดูเม็ด เล็กมาก กินทุเรียนให้จุกๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดินดูอย่างอื่น ที่ปอชอบบุฟเฟ่ทุเรียนของที่นี่ก็คือว่าเขาอะเอามารวมกับบุฟเฟ่ทะเล ก็คือชอบกินอาหารทะเลด้วยแล้วก็กินทุเรียนด้วยนี่คือ สุดยอดแล้ว มาอีกรอบหนึ่ง อันนี้พอดีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่จะเป็นยำ ไก่อบกับคอหมูย่าง โอ้ตรงนี้เมนูเยอะมากอะ ขนมจีนซาวน้ำข้าวเหนียวส้มตำวากิวว้าว ก็จะเอาอันข้าวยำซีฟู้ดไข่ออนเซ็น เครื่องเยอะมาก นี่ขนมจีนซาวน้ำชาบูน้ำตกเนื้อโคขุนอันนี้ต้องจัดอันนี้อร่อยปีที่แล้วมากินแล้วอร่อยมากย่างกุ้งกันอย่างนี้เลย ย่างกันสดๆอันนี้เป็นโซนซีฟู้ดมีน้ำจิ้ม3แบบเลย กุ้งแม่น้ำหอยหวานหอยลายปลาหมึก กุ้งขาว เอาหอยหวานแล้วก็หอยแมงภู่สัก2ตัวก็พอค่ะกุ้งแม่น้ำ2ตัวค่ะ นี่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรมั่งเลือกน้ำจิ้มไม่ถูกเลยอะ เอาเป็น ซีฟู้ดเขียวแล้วกัน น้ำจิ้มปลาหมึกถั่วลิสง ลองนิดนึง ตรงนี้จะเป็นผัดไทย ผัดไทยหอยทอด เอาผัดไทยค่ะไม่ต้องเยอะนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้านข้างได้เลยนะคะ
ค่ะอุ้ย ว้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดสวัสดีค่ะน่ากินมากก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสด ทางนี้ก็จะมีพิซซ่ามีติ่มซำซาลาเปาขนมจีบครัวซองพิซซ่าทุเรียนหน้าเค็ม อ๋อทุเรียนจะมีหน้าเค็มแล้วก็หน้าหวานครัวซองพิซซ่าทุเรียนหน้าหวาน ตรงนี้จะเป็นต้มยำกุ้งกับไข่ตุ๋นทะเลเดือด เอาชาบูน้ำตกเนื้อโคขุนค่ะ น่ากินมาก เอาส้มตำปูปลาร้าค่ะหอมมาก ขอบคุณค่ะ มังคุดแล้วก็ผลไม้เป็นตู้อย่างนี้เลย ก็จะเป็นยำผลไม้ขนมไทยอุ้ยน่ารัก ตรงนี้จะเป็นไอศครีมแล้วก็ผลไม้ลอยแก้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นผลไม้แช่อิ่มแล้วก็ผลไม้ดอง มะม่วงน้ำปลาหวาน ขนุนสอดไส้ข้าวเหนียวมูนว้าว น่ากินมาก ตรงนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงทรงเครื่อง มีฟองดูด้วย ไม่ ตรงนู้นจะมีบิงซูด้วย มาทุเรียนรอบสอง อันนี้พอดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้สุกไปหน่อยสำหรับปอ ชาบูเนื้อวากิว รสชาติจัดจ้านมากโอ้เนื้อมาอย่างนี้เลย เข้มข้น หอมเนื้อ เนื้อดีเนื้อนุ่มมาก
อร่อยใช่ไหม
พอต้องเบิ่ลใช่
อืม
อร่อยมันน้ำมันเข้มข้นมากอ่ะ
ไหนบอกแบ่งกันคนละครึ่งไง
ไม่แบ่งแล้วหมดแล้ว
เบิ้ลเบิ้ลซะแล้ว
ตอนไปเอาบอกพี่หวี คนละครึ่งไหมคนละครึ่งไหม
ทุกอย่างเลย
สรุปกินคนเดียวหมด พี่หวีได้ไปเอาใหม่ ต่อกันที่ทะเลจ้า พอน้ำจิ้มอะไรมาไม่รู้ลืมละ
มันมีซีฟู้ดพริกแดงพริกเขียว
อันนี้น่าจะเป็นพริกเขียว น้ำจิ้มอันนี้แซ่บมาก จี๊ดจ๊าด หอยแมงภู่ หอยหวาน หอยหวานกรึบกรึบหนึบหนึบ กรุบดีมากเลย ลองน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งนี่ลืมชิมน้ำจิ้มอันนี้ ชอบน้ำจิ้มสีเขียวมากอันนี้มากกว่า มันจี๊ดจ๊าดกว่า กุ้งแม่น้ำ กินหัวก่อน กุ้งแม่น้ำสด นี่ ไปได้น้ำอะไรมากินอ่ะ น้ำตะไคร้
สตัน
กินแล้วมันเขาเรียกอะไรอ่ะ
สดชื่น
รู้สึกสุขภาพดีไงไม่รู้อะ
รู้สึกเหมือนไล่ยุงไปในตัวนะ
แต่มันอร่อยนะ
อร่อยนะไม่หวาน
ไปเอาน้ำตะไคร้มา ตัวกุ้งไหมโปรแกะให้
เอาเลยครับ
สดมาก มีคนหายไปกลับมาพร้อมกับ ชาบูต่อกันที่ส้มตำ มะละกอกรอบมาก ขนาดปอเอามาวางไว้นานมากแล้วนะ ต่อกันที่ <laughs> ผัดไทยจ้าบีบมะนาว
นี่ ชาบู
เป็นไง เบิ้ลบอกแล้วก็ต้องเบิ้ล เบิ้ลชาบูไปแล้วคนละสอง
หลุมมากินบุฟเฟ่ต์อะไรเนี่ย
ชาบูเหรอ เนื้อมันนุ่มมากเลยอ่ะ มีไข่ออนเซ็นอยู่ตรงกลางด้วย ต้องคลุก ก่อน ต้องคลุก ก่อน คลุกแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ ไปเอาทุเรียนมาอีกแล้วก็น้ำตะไคร้ เพราะว่าน้ำตะไคร้โอเคเลยนะ มันไม่ได้หวานมากแต่ว่าก็มีกลิ่นตะไคร้ กินแล้วแบบไปกินอย่างอื่นต่ออีกได้อะ ต่อทุเรียนเล็กๆสักหนึ่งอันก็พอ รอบนี้บอกว่าขอภูเล็กๆนะคะกินหลายภูแล้ว กลัวกินไม่หมด เห็นไหม เขาไปเอาน้ำมาใหม่เพื่อเอาน้ำตะไคร้มา เพราะว่าน้ำตะไคร้อะมันช่วยตัดเลี่ยนอะ กินแล้วมันกินอย่างอื่นต่อได้อะ มาแล้วจ้า ชาบูเนื้อวากิว ชามที่3เมื่อกี้ไปเจอพี่คนนึงบอกว่า พี่เขากินชามที่5 <laughs> ปอก็เลย คุยต่อไม่ได้เลยอ่ะเรากินแค่3ชามเองอ่ะพี่เขากินตั้ง5ชาม
มาผิดบุฟเฟ่ต์หรือเปล่าครับสองคนนี้
<laughs> โอ้รอบนี้ปอกินทุเรียนเยอะมากเลยนะ นุ่มมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวที่ชั้น 77 แล้วก็ชั้น 84 อันนี้คือชั้น 77 ก็สามารถดูวิวได้ แต่ถ้าเราอยากไปดูชั้นดาดฟ้าหมุนน่ะ เราต้องขึ้นไปชั้น 84 ซึ่ง ดูแถว นี่คือรอขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะไปชมวิว รอคิวจ้ะ
นี่ท้ายแถวเหรอ
ใช่จ้ะ ท้ายสุดเลยจ้ะ อันนี้ฝั่งทางไหนไม่รู้นะ ส่วนไหนของกรุงเทพไม่รู้ เห็นวิวแบบเยอะมากกว้างมาก ชมวิวรอบๆโดยที่ไม่ต้องเดิน ยืนให้ พื้นหมุนไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆ